พาชมพันธุ์ไผ่บงหวานนะครับรอบเย็น รดน้ำสักหน่อยครับช่วงนี้นะครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งครับ ชุดนี้เป็นชุดที่ ชำไว้ล่าสุดนะครับ นะครับชำไว้ล่าสุดเลยสำหรับเพื่อนๆที่สนใจพันธุ์ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งครับกำลังแตกครับกำลังแตกยอดครับเนี่ยดู กำลังแตกยอดเลย ชุดนี้เป็นชุดตอใหญ่นะครับ เง่าพันธุ์ครับเง่าใหญ่ๆตอใหญ่ๆไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งครับมียุคนี้ก็คือมีมีเบอร์ด้วยนะครับมีเบอร์สองเบอร์เก้าเบอร์สาม นะครับสมัยก่อนยังไม่มีเบอร์นะครับ รวมเบอร์เลยแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คือว่า ทำเป็นเบอร์ไว้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม เบอร์เก้า อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นในยุคใหม่ซึ่ง ซึ่ง วงการไผ่บงหวานก็จะทำเป็นเบอร์ไว้ พี่น้องก็ศึกษาดูนะครับว่าแต่ละเบอร์นั้นมี มีความต่างกันยังไงก็ลองศึกษากันดูนะครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งครับชุดนี้เป็นชุดล่าสุด ชุดตอใหญ่ครับเง่าใหญ่ๆสวยมากๆนะครับชุดนี้นะครับก็ต้องบอกว่าสวยแล้วก็ น่าปลูกเหมือนเดิมนะครับ ชุดไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งสำหรับท่านที่สนใจที่จะปลูกหรือว่าท่านที่สนใจที่จะปลูกเพื่อศึกษาหรือว่าปลูกเพื่อสร้างรายได้ ก็ลองสอบถามกันดูนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้ครับโทรสายตรงหาผมได้เลยนะครับ โทรสายตรงหาผมได้เลยเนี่ยครับเง่าใหญ่ๆกำลังแตกยอดครับตอนนี้ ศึกษาดูนะครับว่ามันเป็นยังไงครับ บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้าเบอร์สอง แต่ผมชอบเบอร์สองนะเบอร์สองมันมันยอดนิยมแล้วก็มันกำลังดีมันออกหน่อดีอ่ะ ออกหน่อดีตลอดทั้งปีนะครับสำหรับไผ่เบอร์สองบงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้าสอบถามกันได้นะครับโทรสายตรงหาผมได้เลย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้เลยนะครับ บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้าแล้วก็เบอร์สอง ท่านที่สนใจเบอร์อะไรก็ลองคุยกันดูนะครับ โทรสายตรง add ไลน์มาที่เบอร์ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ครับ